บางรถไฟฟ้าถูกสร้างมาเพื่อทดลอง บางรถไฟฟ้าถูกสร้างมาเพื่อให้ดูดี แต่ BYD Atto สอง ถูกสร้างมาเพื่อเปลี่ยนประสบการณ์การขับไฟฟ้า มันไม่ใช่รถที่ขับไปถึงจุดหมายเฉยๆ แต่มันกำหนดทุกเส้นทางที่คุณผ่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Car Craze วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ BYD Atto สอง รุ่นล่าสุด รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าขนาดกระทัดรัดที่รวมทั้งความล้ำสมัย ประสิทธิภาพ และการใช้งานจริงไว้ด้วยกัน มันไม่ใช่แค่รถ อี วี แต่มันคือคู่หูทุกการเดินทางในชีวิตจริง เริ่มจากภายนอก Atto สอง โดดเด่นด้วยเส้นสายที่เรียบลื่น ไฟหน้าเลดแบบเมทริกซ์คมชัด และกระจังหน้าดีไซน์ปิดเน้นอากาศพลศาสตร์ เส้นสายด้านข้างลื่นไหลแต่ให้ความรู้สึกมั่นคง ล้ออัลลอยขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ตเพิ่มบุคลิก เอส ยู วี แบบล้ำยุค ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟเลดแบบพาดยาวให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคง ทุกมุมมองสื่อถึงความล้ำและมั่นใจทันที เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารคุณจะรู้สึกทันทีว่า Atto สอง แตกต่าง วัสดุสัมผัสนุ่มเบาะนั่งออกแบบเพื่อความสบาย คอนโซลหน้าสะอาดตาจัดวางทุกฟังก์ชันอย่างเข้าใจง่าย หน้าจออินโฟเทนขนาดใหญ่ตอบสนองรวดเร็ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย รวมถึงระบบควบคุมรถและฟังก์ชันต่างๆ ที่ใช้งานง่ายแม้ในขณะขับขี่ หน้าปัดดิจิทัลแสดงข้อมูลการขับแบบเรียลไทม์ ชัดเจนอ่านง่าย และไม่รบกวนสายตาผู้ขับ ไฟ Ambient และการออกแบบภายในสร้างบรรยากาศล้ำสมัย ทำให้ทุกการเดินทางไม่ใช่แค่ขับ แต่เป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำ หัวใจของ Atto สอง คือระบบขับเคลื่อนไฟฟ้า มอเตอร์ไฟฟ้าทรงพลังให้แรงบิดทันที การเร่งออกตัวตอบสนองรวดเร็วและมั่นใจ แบตเตอรี่ Blade Battery ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความทนทาน พร้อมระบบชาร์จเร็วลดเวลารอ ให้คุณขับได้ไกลและต่อเนื่องโดยไม่สะดุด ช่วงล่างถูกปรับมาให้สมดุล ซับแรงสะเทือนจากถนนขรุขระได้ดี พวงมาลัยแม่นยำและมั่นคง ช่วยให้คุณควบคุมรถได้ง่ายทั้งในเมืองและทางไกล ด้านความปลอดภัย Atto สอง มาพร้อมระบบช่วยขับอัจฉริยะ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบรักษาช่องทาง และระบบตรวจจับจุดบอด ช่วยให้ทุกการขับขี่ปลอดภัยและมั่นใจ สิ่งที่ทำให้ BYD Atto สอง แตกต่าง คือความสมดุลที่ลงตัว ระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุค การใช้งานจริง และความสะดวกสบาย มันไม่ได้แค่ตอบโจทย์ชีวิตประจำวัน แต่มันนิยามวิถีใหม่ของรถไฟฟ้า เอส ยู วี ขนาดกระทัดรัด นี่คือ BYD Atto สอง รถไฟฟ้าที่ไม่เพียงขับเคลื่อนคุณไปถึงจุดหมาย แต่เปลี่ยนวิธีที่คุณเดินทางไปตลอดชีวิต คุณกำลังรับชม Car Craze ถ้าคุณชื่นชอบรถไฟฟ้าที่รวมพลัง ความล้ำ และความสะดวกใช้งานจริง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพราะอนาคตของการขับขี่ อยู่ตรงหน้าคุณแล้ว ป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูงรถยนต์เปลวไฟ